บัดนี้วันที่25เดือนพฤศจิกายนพุทธศัการาช2567เป็นวันที่5ที่ข้าพเจ้านางสาวอาวิกาหมดชังคอถอถวายเสียงสวดสาธยายพระพระสูตรพระปะริศและมุลต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ยบูชาแดกูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิุ บทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสามันตาจักกวาเรสุอัตตราคัดฉันตุเทวตาสัตรมังมุนิราชัสสุนันตุสักขโมขะทางสังสักเคกาเมจรูเปิริคิริสิขระตเต จันตะลิเขวิมาเนทีเประเถจะคาเมตะรุวะนะคะหะเนเคหะวัตถุมหิเขตเตภุมมาจายันตุเทวาชละลทะละวิสาเมวิสเมยักษะยักษะคันทัพพระนาคาติดติดถัดตาสันติเกย่างมุนิวะระวะจะนาง สาธโวเมสุน uh ัน huh ตุธรรมมาสวณกาโลอายมพัทันตาธรรมมาสวณกาโลอายมพัททนตาธรรมธรรมมาสวณกาโลอายมพัททนตานโมตัสสะภะควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปเป็นบทสวดไตรสารณาคมค่ะพุทธังสารนางคัจฉามิธรรมังสารนางคัจฉามิสังฆังสารนางคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสารนางคัจฉามิทุติยมปิธรรมังสารนางคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสารนางคัจฉามิตติยมปิพุทธังสารนางคัจฉามิตติยมปิธรรมังสารนางคัจฉามิ ตติย herman, Donc, so. Não, ัมปิสังคังสารนางคัจฉามิตต yeah. ่อไปเป็นบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสารนางอัญยังพุทธโมสารนางวรังเอเตนะสัจจวัฒเชนะโสติเมโหตุสัพพัทธานัตถิเมสารนางอัญยังธรรมโมเมสารนางวรังเอเตนะสัจจวัฒเชนะโหโหติเมโหตุสัพพัทธานัตถิเมสารนางอัญยังสังโฆเมสารนางวรัง เอเตนะสัจวัตเชนะโสติเมโหตุสักพทาต่อไปนะคะเป็นบทสวดมหาสมัยสุมมหาสสัยสูตรค่ะเอวามมสุตังเอกังสมยังภะคะวา สกเกสุวิหรติกปิละวัตุสมิงมหามหาวเนมหตาภิกุสันเคนะสิทธิงสิทธิงปัญจมันเตหิภิกุสเตหิสัพเทเหวะอารหันเตหิทัหิจะโลกธาตูหิเทวตาเยปุยเยนสันนิปติตาหหนติภคะวันตัง ทัศนายะพิขุสังคันจะอัทะโขจะตุนนางสุทธาวาสากาสากายกานางเทวานางอะเตอะเตภะโขนอยังโขพภะคะวาสสกเกสุวิหะรติกปิละวัตถุสมินงมหาวเมมหาตาพิขุสังเคนะสิทธิปัจจะ ปัจจะมาเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวะอระหันเตหิทัสะหิจะโลกะทาตูหิเทะวะตาเยพุยุเยณะสันมิปะป,ะปะตะตาโหนติพัควันตังทัศะนายพิกุสังคันจายันนูนะมะยยมปิเยนะพัควาเตนุปะสังกะเมเมยามะ อุปสังกักมิตวาพัควโตสันติเกปันเจกะคาถาพาเสยยามาติอัทโคตาเทวตาเสยยะถาปินามะพระ,ะวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังสปาเรยะปะสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาพะกวะโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาพะกวันตังอภิวาเทตวาเอกะมตังอัตถังสุเอกะมตังทิตาโคเอกาเทวตาพะกวะโตสันติเกอีกมังคาถังอภาสี มหาสัมโยปะวะนัสงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอิมังธรรมมะสามยังทักขิตาเยว,วะอป,ปราชิตาสาังคันติอัทโขอป,ประอป,ปาราเทะวะตาพัคกวะโตสันติเกอิมังคาถางอภาสิตันระพิกาโวส,สมา ทะหังสุจิตตังอัต,ตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันติปันธิตาติอัทโคอป,ปาราเทวตาภควโตสันติเกอิกมังคาถังอภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาประประีคังอินทะรี ลังอินทะขีลังโอหัจะมะเนชาเตจรารันติสุทาวิมะลาจากขุมะตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโขอัปปาราเทวตาภัวะโตสันติเกอิมังคาทาังอภาสิเยเกจิพุทธังสรานางคตาเสนาะเตคามิสสันติอป,ปายะภูมิปหายะมนุสัง เทหังเทวะกายังปะริปุเรนสันติตีอัทโขภคะวาภิกขูอามันเตสิเยปุยเยนะพิกเวทะส,ะสุโลกทาตุโลกทาสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตางังทัศะนายภพิกขุสังคันจะ เยปิเตพิกขเวอเหสุงอตีตะมัทานังอระตันอระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพักขวันตานังอาตตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยะถาปิไมหังเอตะระหิเยปิเตพิกขเวพระวิสันติอนาคตมัทานังอระหันโตสัมมาสัมพุธทธาเตสัมปิภคะวันตานังเอตะปะระมาเยวะเทะวะตาสัมมิปติตาพระวิสันติ เสยยะถาปิไมหังเอตะระหิอาจิขิตสามิพิกขเวเทะวะกายานังนะมานิกิตติสามิพิกขเวเทะวะกายานาังมานามานิเทศิทสามิพิกขเวเทะวะกายานังนามานิตังสุนาทะสาธุกังมณนสิกะโรทะ พาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตพิขูภคะวะโตปัจจัดโสสุมภคะวาอาเตทาโวจัีสิโลกะมะนุตกะสามิยัตถาภุมมาตสัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตันตาสมาหิตาปุถุปุถุสีหาวะสัตลีนา โลมะหังสาทิสามพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิลาทินโยปัญจสเตยัตวาวะเนกปิละวัถเวตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสะเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตชิเต,เตวิชา นาถะพิกขโวเตจะอาตปปะมะกะรุงสุตวาพุทธะสาสานางังเตสัมปาตุระหูยานังอะมะนุานานสานางังนัสสะนังอัปเปเกสะตมัดภักขุงสหัสสังอัตสัตตะริงสตังเอเกสหัสานางังอะมะนุสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทขุงทิสาสัพพาผุผุดาอหุงตันจะสัพพังอภินยายะวะวะคขิตวานะจักขุมาตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาะสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานะะทาทะพิกโวเยโวหังกิตตยิสามินิ ราคิราหิอนุปุกภโสสัตัตสหัสสาวยัขาภุมมากบปิลวัฒวาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสสิโนโมทะมานอาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงวะนางฉะสหัสสาเหมะวะตายัขานาณนตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัตสิโนโมทะมานาอะพิกามุงพิกขูนางสมิติงวะนางสาตาคิราติสหัสสายักขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัตสิโนโมทะมาณาอะพิกามุงพิกขูนางสมิติงวะนางอิเจเตโตสรสะสหัสสายากาักขา นานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอะพิกาโมงพิกขูนางสัมมิติงหัวนางเวสามิตตาปันจะสะตายัขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอะพิกาโมงพิกขูนางสัมมิติงหัวนาง กุมพ<ง>ิโรราชาค่ะฮิโกเวปุล,ลัสะนิเวสัตนางพินยโยนางสะตะสะหัสสังยักขานางปร,ริรุปาสติกุมมิโรราชาค่ะฮิโกสโสปาคามิติงวะนางปุริม,มันจะทิสังราชาทัตะรัตโถปะสาสติ พันทัพพานางอาทิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทะนามามหพะลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยาส,สสิโนโมทะมานาอะพิกามุงพิกขูนางสม,มิติงวะนางทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตับปะสาสติกุง ทัานธานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตาภะหโวอินทะนามามหัาพราอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวะนางปัญชิมันจะคิสังราชาวิรูป,ป,ประโขปาสาสติ นาคานางอาธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตาสะพระหะวอินทะนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามงภิขูนางสัมมิติงวะนาง ปุตตะรันจัติสังราชากุเวโรตับปะสาสติยขานางังอาทิปตมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตาสะพะหะโวอินทะนามามหาภะราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัตส,สิโนโมทะมานะอาอภิกาโมพิกูานางสม,มิติงวันงังปุริมาทิสังระตะรัตโถ ทักิเนวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตริี่ิสังจัตตาโรเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทัตธันละมานาอัดถังสุวาเนกปิละวัฒเวเตสังมะยาวิโนทาสาอาคูวันจานิกา สถามายากุเกนทุเวเกนทุวิรูจะวิตโตสหะจันทโนกามเศษโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเวเทวะสุโตจะมาตะลิ สิตตะเสโนจะคันทัพโคนะโรนโรราชาชะโนสะโภอาคูปัญจะสิขโขเจวะติมพระรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพภาสหราชุพิโมทะมานาอาภิกามุงวิขูนางสม,มิติหัวนางอัฐาคูนา นาทะานาคาเศสาลาสหัตตชากากัมพะลํสตราอาคูปายาคาสหายาตญาติพิยามุนาทตรัฐาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนงันัง เนาคะราเชสหะสาหะรันติทิพพาธิชาปะขิวิสุทธจักขูเวหายสาสเตวณมชัชะปัตตาจิตราสุปันนาอิติเศส,สนามังเอภะยันตะทานาคะราชาณมาสิสุปันนะโนเขมากะเขมากาสิพุดโท สันหาหิวาจาหิอุปัฏวะหยันตานาคาสุปันนาสุนาคาสุปันนาสารณะมังสุพุธทธังชิตตาวะชิระหัตเถนะสะมุดทดังอะสุราสิตาภาตโรวาสะวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโส ตาโรวาสะวัสิติอิทธิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิษมาอาสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปะทาหราโทนะมุจีสหสตันจะพรลิปุตานางสัพเพเวโรจะนามกาสัน สันในหิตวาพระลิงเสนราหุพัทมุปาคมุสะมโยธานิพันธันเตพิกขูนางสมิติงวะนางอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตะคาหุตทาคะมุงวะรุนาวารุนาเทวาเทวาโสโมจะยะสะ สาสหะเมตตากะรุณากายินดีอาคูเทวาย,ยาสสิโนทาเสเต,เตทัสทากายาสติ าโปจะเทวาปัวีจะเตโชวาโยตทาคะมุมวารุนาวารุนาเทวาโสโมจะยะสะสา สหเมตากะรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทเสเต,เตทัสตากายาสเพนานัตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทะมานาอาภิกามุงพิกขูนางสมิติวห์นางเวนทูจะเทวาสหาลีจะอะสะมาจะถุเวยะมา จันทสูปะนิสาเทวาจันทะมาคูปุรักขิตาปุริยสุปะนิสาเทวาสุริยะมาภูปุๆๆรักขิตาสาธุค่ะนักขัดตานิปุรักขิตาวาอาคูมันทะพระลาหกา วสูนางวาสะโวเศษโถสกโกปาคาปูรินทะโททะเสเต,เตทะสะทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนโอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยสะสัสสิโนโมทะมานาอาภิกามุงพิกขูนางสัมิติงหัวานางอัถคูสหปูเทวาชะละมคิสิขาริวะ อริธากาจะโรชาจะอุมมาปุภานิภาสิโนวาวะรุนาสหธรรมมาจะัจจุตาจะอเนชากาสูเลย,ยะรุจิราอาคูอาคูวาสะวะเนสิโน ทัเสเตทัสทธากายาสเพนานัตวัน,นิโนอิทิมัโตชุติมัโตว,วันณะวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามุงพิกขูนางสัมมิติงหะนางสัมานามะหาสัมานามานุสามานุสุตตมาขิททาปะทูสิกาอาคูอาคูมะโนปะทูสิกา อาธาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตตะวาสิโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายาสัสสิโนทัเสเตเตทัสทะกายาสัเพปานาันตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยาสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกูนางสัมมิติงวะนางสุกากะรุมหาอารุณาอาคู เวคณะสาสหาโอทะตะคยหาปาโมคขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามันตาหารคะาชามิสากาจะยาส,สิโนทะนายางอาคาปะชุนโนโยทิสาอะพิวัสติทเสเตทะสะทากายาสัพเพนานัตตะวันิโน อิทิมันโตชุติมันโตว,วัน,นะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุพิกขูนางสม,มิติงวะนางเขนิยาตุสิตายามากันทะกาจะยสัสสิโนลำพิตกาลามเสษฐาชโชตินามาจะอาสวานิม,มานะระติโนอาคู อถาคูปะระนิมิตาทะเสเต,เตทะสะทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนโอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกขูนางสัมมิติงวานังสัตเถเตเทว,วนิกายาสัพเพปานันตะวันนิโนานานวะเยนะอาคันสุงเยจัน เยจันเยสัตทิสาสหาปะวุธชาชาติมัคขีลังโอคะตินนะมะนาสวังทะเขโมคะตะรางนาคังจันทางวะอสิตาติตังสุพรรม,มาปะระมันโตจะกปุณตาอิทิมะโตสหาสนานังกุ มาโรติสโสจะโสปาคะสัมมิติงวะนางสหัสพรรม,มะโลกานังมหาพรมมาพิติพิตินทติอุปป,ปันโนชุติมันโตทิสะมากายโยยะสัสิโสทัสเศเษฐะ,ะอิสราอาคูปันเจกะวะสะวัวติโน เตสัจจมัชะมัชะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสะพรม,มเกวาราเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยงังเอทะคันหะทะพันทะทะ ราเคนะพันธมัทุโวสัมันตราปร,ริวาเรตะมาโววุตจิตถะโกจินางอิติตัถะมะหาเสโนกันหาเสนางอะเปสัิปานินาตะละมาหัจจะสารางกตวานะเพระวังยะถาปาวุสะโกเมโค ภะณยันโตสวิชุโกตทาโสปันจุทาวัตติสังกุธโธอาสายางวเสตันจะสัพพังอภินย,ยะวะวะขิตตวานะจักขุมาตะโตอามันตะอิสัทธาสาวเกศาสเนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาิ ขโวเตจะอาตบปะมะกะรุงสุตวาพุทธะสะสานางวีตะราเคหิปากามุงเนสังโลงมัมปิอินชะยุงสัพเพวิวิชิตะสังคามาพระยาตีตายะสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาเต